สวัสดีนะครับ วันนี้วันหวยออก 1 พฤศจิกายน 64 นะครับ วันนี้โดนกินเรียบนะครับ 6-7 ใบ เรียบร้อยโดนกินหมดเลยนะครับ ไม่ถูกสักใบไม่เข้าเลย ครับผมมาเข้าเรื่องกันเนาะวันนี้ ที่เห็นอยู่บนลิฟต์นะครับ นี่ Honda BRIO นะครับ Honda BRIO มาทำช่วงล่างนะครับ ที่เห็นในกองนี้นะครับ คืออะไหล่เก่าที่เปลี่ยนออกนะครับผม คืออะไหล่เก่าที่เปลี่ยนออกนะครับ คันนี้มาด้วยช่วงล่างมีเสียงดัง แล้วก็พวงมาลัยมันเป๋ข้างหนึ่งนะครับ ขับแล้วมันล่อนมันเลื้อยนะครับเนาะรถมันล่อนรถมันเลื้อย เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับว่าของเสียมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว พามาดูของที่เปลี่ยนออกกันนะครับหนึ่งนะครับ ลูกหมากคันชักสั้นนะครับ หรือว่าลูกหมากปลายแหลกนะครับ อันนี้เนาะอันนี้เป็นยี่ห้อตองห้านะครับ ลูกหมากแหลกนะครับ อยู่ข้างในเนาะหรือว่าไม้ตีกองนะครับ ที่อยู่ในยางหุ้มแหลกนะครับ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อตองห้าเหมือนกันนะครับ ลูกหมากกันโคลงครับนี่ ลูกหมากกันโคลง จะยึดระหว่างเหล็กกันโคลงนะครับ กับโช้คนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อตองห้าเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ยี่ห้อเดียวกันนะครับ ส่วนลูกหมากล่างนะครับ ลูกหมากล่างจะมองยากนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ที่ปลายนิ้วชี้นะครับอันนี้ก็ลูกหมากล่างนะครับ ก็ยี่ห้อตองห้าเหมือนกันนะครับ ลูกหมากล่าง ลูกหมากแหลก ลูกหมากคันชักสั้น ลูกหมากกันโคลงนะครับ เหมือนกับ Honda Jazz นะครับ Jazz City ใช้อันเดียวกันนะครับ แล้วก็ลูกปืนล้อด้วยนะครับ ใช้อันเดียวกันนะครับ ใกล้เคียงกันมากนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เปลี่ยนไปคือยางเบ้าโช้คนะครับ ยางเบ้าโช้คจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับนี่ แต่ปัญหาที่ผมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ จะมาโม้ให้ฟังหน่อยนะครับ ไม่ใช่อยู่ที่อะไรที่ผมเปลี่ยนออกตรงนี้นะครับ มันมีอีกจุดหนึ่งที่เจอกันบ่อยโดนกันเยอะนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูกันครับ อะไรที่ผมบอกว่าเจอกันเยอะโดนกันเยอะนะครับ เปลี่ยนแล้วบางทีก็พัง เปลี่ยนแล้วบางทีก็พังนะครับ คือยางเบ้าโช้คครับ ที่ผมบอกเนาะที่มันอยู่บนหัวโช้คนะครับ อันนี้เรียกว่ายางเบ้าโช้คนะครับ เป็นปัญหากันมากนะครับ เป็นปัญหากันมาก รถบางคันเปลี่ยนแป๊บๆก็พัง เปลี่ยนแป๊บๆก็พังนะครับ ยางเบ้าโช้คที่ผมเปลี่ยนไปคู่เนี้ย เปลี่ยนกับผมไปเนี่ยแหละนะครับ มันไม่ใช่ของแท้นะครับ ร้านอะไรไม่มีแท้นะครับ เปลี่ยนไปได้น่าจะสักครึ่งปีอะครับมันก็พังอีกละ มันเป็นปัญหากันเยอะพวก Vios Yaris Jazz City Brio Mirage อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นยางเบ้าโช้คแบบ ก้อนเดียวนะครับไม่ใช่ยางเบ้าโช้คแบบรุ่นเก่า พวกอันเนี้ยนะครับเป็นปัญหากันเยอะเป็นปัญหากันมากนะครับ เพราะว่าถ้าของเทียมอ่ะมันทรุดเร็วนะครับ มันทรุดเร็ว มันก็ทำให้ตกหลุมตกโม่งมีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ ปกติแล้วตรงกลางนี้นะครับ กับขอบนี้นะครับ มันจะห่างกันเยอะนะครับพูดง่ายๆคือขอบเนี่ยครับเนี่ยขอบเนี่ย มันจะสูงกว่าตรงกลางนะครับประมาณ 5-10 มิลนะครับอันนี้นะ มันจะสูงกว่าตรงกลางนะครับขอบกับตรงกลางเนี่ยมันจะสูงต่างกันแต่พอใช้ไปใช้ไปนะครับนี่เห็นไหมครับ มันเท่ากันครับคือขอบกับตรงกลางเนี่ย มันเท่ากันมันก็เลยเกิดช่องว่างนะครับ เห็นไหมครับมันใกล้เคียงกันละเนี่ยอันเนี้ย เสียละนะครับผมก็เลยไปเสาะหาของแท้มานะครับนี่ Honda เบิกศูนย์มาเลยนะครับ ไปเสาะหามาพอดีร้านอะไรอีกร้านหนึ่งนะครับเขามี เบิกมาเก็บไว้ก็เลยโอ้โชคดีไปไม่ต้องรอเบิก3วันนะครับ มันจะเขียนว่า เบ้าโช้คอัพหน้า Honda City Jazz Brio นะครับแบบเป็นยางซ้ายขวาเหมือนกันนะครับอันนี้ เบิกมาเปลี่ยนให้นะครับเป็นของแท้นะครับเพราะว่าอันเนี้ย เป็นปัญหากันค่อนข้างเยอะ ช่างหลายคนลูกค้าหลายท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าในท้องตลาด มีหลายยี่ห้อนะครับที่มาทำขายกันนะ ในท้องตลาดมีหลายยี่ห้อที่มาทำขายกันแต่ใช้ได้ดีๆเนี่ยมันมีไม่กี่ยี่ห้อหรือไม่ก็ต้องซื้อแท้เลยนะครับ ช่างหลายคนลูกค้าหลายท่านก็น่าจะรู้น่าจะเคยโดนกันมาแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ไม่บอกนะว่ายี่ห้ออะไรเนาะ เนาะไม่บอกดีกว่า <laughs> อันนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับว่าอะไหล่แท้ ผมว่าอะไหล่แท้มันต้องดีกว่าอะไหล่เทียม ไอ้พวกลูกหมากพวกนี้ครับลูกปืนล้อพวกนี้มันเป็นของแท้อยู่แล้วแหละ ลูกปืนล้อก็ NSK นะครับ NSK Goyo พวกนี้ใช้งานได้หมดนะครับออกโรงงานมามันก็ยี่ห้อเดียวกันเนาะ พวกลูกหมากต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็เป็นตองห้ามันก็เกรดเทียบแท้ก็โอเคละ แต่อันเนี้ยครับจะเป็นปัญหาหน่อยเนาะที่จะฝากไว้วันนี้นะครับ แต่ครั้นี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ผมก็จะเอาไปตั้งศูนย์นะครับตั้งศูนย์เสร็จลองรถก็จะส่งงานแล้วนะครับ โอเคครับฝากให้แฟนเพจเรียกร้องกันมาหลายคนนะครับว่าทำไมช่วงนี้เฮียตงไม่ค่อยอัดคลิปลง YouTube พอดีงานในอู่มันไม่มีค้างนะครับผมเคลียร์ออกหมดละนะครับก็เลย ไม่มีงานดองไม่มีงานเก่านะครับก็เลยไม่ได้อัดคลิปลง YouTube ให้ฟังกันเนาะอันนี้ก็ฝากไว้เล็กน้อยครับ5นาที6นาทีช่วงสั้นๆเอาแต่เนื้อๆเนาะน้ำไม่ต้องเอาไปแล้วครับ